สวัสดีครับ พบกับผมพ่อบ้านบ้าเกมนะครับ กับเกม Seven Knight ครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการตีมังกรนะฮะ ก็เนี่ยนะครับผมได้เปิด ลง Adventure นะ แล้วก็เปิดเจอมังกรมา ก็จะมาลองตีมังกรให้ดู ให้ดู mechanic คร่าวๆของมันนะฮะ เนื่องจากทีมผมยังไม่แข็งแรงนะ อันนี้นะฮะนี่คือมังกรที่ผมเปิดมาเจอมาแล้วก็เนี่ยมีเพื่อนเข้ามาละ เพื่อนเข้ามาตีแล้ว แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่า damage เขาทำได้เท่าไหร่ การเข้าตีมังกรเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยเข้าตีมังกรหนึ่งตัวได้สามครั้งนะครับ แล้วก็ มาดูกัน ว่าเราจะไปยังไง อ่าแล้วก็มังกรหนึ่งตัวเนี่ยเข้าตีได้ยี่สิบคนเท่านั้นนะครับ หมายความว่าถ้ายี่สิบคนเข้าไปตีคนละสามครั้งแล้วมังกรยังเลือดไม่หมดก็ ฟาวทุกสิ่งอย่างนะฮะไม่ได้รับอะไรเลย นี่นะฮะการจัดทีมตีมังกรตามมีตามเกิดของผมคือ key หลักๆของผมเนี่ย ในในทีมแรกเนี่ยผมจะจัดทีมด้วยกันที่ว่า ผมจะใส่คารอนครับ ไอ้เจ้าเนี่ยครับมันจะมี passive ที่กัน stun ให้สี่ turn ซึ่งในห้าดาวนะในหกดาวจะกันหก turn นะครับ ซึ่งผมมีแค่นี้ก็ใส่ไปสี่ turn เพราะมังกรเนี่ยมี stun อ่าต่อไป แอเรียลที่ผมเลือกใส่ลงมาเพราะว่านางมี passive cri เราก็อยากได้ damage แรงๆเนาะก็ใส่ cri ลงไปครับ ต่อไปเซอิน ก็อย่างที่เคยรีวิวไปในคลิปที่รีวิว ฮีโร่นะฮะ กัน magic damage แล้วก็มี skill โจมตีเดี่ยวที่แรงๆ แล้วก็ cooldown ต่ำมาก เหมาะมากครับกับการตีมังกร แล้วก็ ยูริที่ใส่ลงมาเพราะว่านี่ครับ มีลด defense สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหัวใจหลักเอสปาดาครับ เอสปาดาเนี่ย มี passive ที่ ป้องกัน Magic Damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้า ดาวนะฮะ แต่ถ้า หก ดาวเนี่ยจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี skill โจมตีเดี่ยว เป้าเดี่ยวที่แรงๆ ทั้งสอง skill เลย ก็นี่คือทีมแรกที่ผมเซตไว้ การเซตลงไปตีมังกรเนี่ยต้องเซตสองทีมนะครับ ผมเซตได้ทีมแรกเนี่ยดีที่สุดเท่าที่ผมมีละได้เท่านี้ ส่วนทีมที่สองเนี่ยผมก็จะใส่ ของที่เหลือลงไปครับ ว่าที่มันก็จะไม่ค่อยเป็นทีมไม่ค่อยเป็นระบบเท่าไหร่ครับ ผมก็ใส่เนี่ยฮะเจน เจนก็มี damage ครับ อันนี้ก็ sniper ก็มี damage ฮะก็เท่าที่มีครับ แต่ที่ขาดไม่ได้สำหรับ ทีมนี้ก็คือเวลิก้าฮะเวลิก้าเนี่ยเขาจะมี passive ที่ลด Magic Damage เหมือนกับเอสปาดา ก็ทำให้เราทนถึกขึ้นยืนได้นานหน่อย แล้วก็นาโรนนี่ ใส่ลงมาเพราะเขามี skill โจมตีเดี่ยวครับ แล้วก็ ผมก็ไม่มีตัวตีดีๆครับไม่มีตัวตีละ ผมหมดละ ลูดี้ก็อาศัยว่าเป็น Seven Knight ฮะ แกร่ง ก็ลงไปตีครับ คือทีมที่สองเนี่ยผมจะไม่ไม่ค่อยหวังอะไรกับทีมนี้มาก เพราะ ผมไม่มีตัวลงละ โอเค เอ๊ะ แต่ก่อนอื่น ขอเช็คนิดนึงครับ เจนเนี่ย skill นี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ผมจะแทนที่เจนกับ sniper ครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่า เจนของออกเนี่ย ยืนอยู่ในจุดนี้ formation ที่ผมเซตไว้เนี่ย formation เนี้ยมัน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าของออกมันต้องแรงกว่า sniper แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นใส่ไว้ก่อน แลกที่กัน โอเค เดี๋ยวลองเราเข้าไปลองตีมังกรกันเลยครับ การเข้าตีหนึ่งครั้งเสียกุญแจหนึ่งดอกนะครับ เข้าตีได้สามครั้งก็คือสามดอก แต่ถ้าเพื่อนๆมาลุมตีมังกรกับเราแล้วมังกรยังไม่ตายเลย สูญสิ้นทุกสิ่งอย่างนะฮะ ปราสาททรายพังทลายต่อหน้า นี่นะเริ่มเกมมาผมก็จะกดเซอินกับ เอสปาด้าไว้ก่อน ในช่วงแรกๆเนี่ยมังกรยังจะตีเบาอยู่ครับ ยังยังตีไม่แรงหรอก เราก็ยืนทนไม้ทนมือไป นี่ฮะ skill เนี่ยครับที่จะมี stun แต่ว่าผมมีคารอนอยู่ ทีมผมก็จะไม่ stun อันนี้ก็เป็น skill ที่โจมตีหมู่แล้วติด burn นะครับ ก็จะมี burn มาด้วย ก็อาศัยเดี๋ยวค่อยๆเอาเนี่ยนะฮะ หลังจากใช้ skill เซอินไปเป็น skill แรกเนี่ย ใช้ไปสอง skill skill เซอินใช้ได้อีกละ เร็วมากครับ ทีนี้เราก็ดูหน้างานฮะ คารอนเลือดลด heal ครับ heal แล้วก็สลับด้วย skill เดี่ยวของยูริ เมื่อสลับ skill สอง skill ครับ แค่สอง skill เท่านั้นครับ นี่ฮะ Soul Slayer จะพร้อมใช้อีกทีหนึ่งครับ นี่คือสิ่งที่ผมถูกใจเซอินในการตีมังกรมาก นี่ฮะ เราดูหน้างาน อ่ะโอเค เลือดเรายังไม่ลดมาก ซ้อน skill เอสปาดาเข้าไปเลยครับ สอง skill อันนี้ก็ดูดูปรับเปลี่ยนตามหน้างานไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ถ้าผมจะไป ล้างจานกวาดบ้านถูบ้านเลยเนี่ยก็ปล่อย auto ไปหมดนะครับ ขี้เกียจดู damage ที่ได้ก็ อาจจะน้อยกว่านิดหน่อย เนี่ยนะเอสปาดายืนข้างหลังแล้วก็ damage เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ formation ผมก็ ถือว่าแรง แรงในระดับ ตัวกระจอกที่ผมมีเนี่ยครับ นี่นะฮะ เลือดใกล้ใกล้เลือดลดละ ผมก็จะ ซ้อนสลับกลับมา heal หมูสักทีหนึ่งก่อน แล้วก็ต่อด้วย skill เซอิน เสร็จแล้วก็ โอเค ยังไปต่อได้ เราก็ใช้ skill เดี่ยวของยูริต่อไป แล้วทีนี้มันก็จะเกิดการวนหนึ่ง skill ละ เราจะไปวนที่ไหนดี เพราะ cool time เนี่ยมันจะหมดพร้อมๆกันเลยสาม skill เพราะว่าเมื่อกี้ผมสลับสลับไป heal หมู่ก่อนสักทีหนึ่ง อ่ะโอเค เราใช้ skill นี้ heal ได้ แล้วก็ จิ้มต่อเนื่องไว้เลยครับ โอเค heal ไว้แล้วก็นี่หนึ่งสองสามนี่ครับ เอสปาดาจิ้มโอเคสองคิวสามคิวสามคิวจะเป็น heal พอดี หรือดูถ้าจะไม่ไหวอาจจะต้องปลดมาให้การ heal เป็น skill ที่สองแทนนะฮะ โอเคเหมือนจะไม่ไหวเราต้อง โอ้ จะกดไปเป็น skill แรกไม่ทัน โอเคไม่เป็นไร ตายก็ตายฮะ เราใกล้จะมอดมวยแล้วฮะเพราะว่ามังกรเริ่มเก่งขึ้นเยอะละเริ่มโจมตีแรงขึ้นละ แล้วก็ buff ต่างๆนานาของผมเริ่มจะหมดละ จริงๆควรจะใส่อินก่อน โอเค จ้วงเข้าไปครับ ตอนนี้อ่าเราต้องฮีลละ ดูว่าเซอินผมจะรอดไหม ไปหวันครับ โอเค ยูริต้องรีบดูดเลือดคืนแล้วครับไม่ทันแล้วไปหวันอีกตัวครับ สังเกตนะฮะว่าตัวที่ผมไม่ไม่ได้ใช้ skill เลยคือเอเรียลนะฮะเพราะว่า มันเป็น skill หมู่ครับมันเบา ที่ผมเอามายืนคือยืนเอาคีเฉยๆซึ่งถ้ามีตัวอื่นที่ดีกว่าผมก็จะนำมาเปลี่ยน แน่นอนนะ เพราะว่า skill การล้าง buff กับ skill blind เนี่ยมันไม่ติดกับมังกรนะมังกรจะไม่ติดสถานะอะไรเลยครับ เพราะฉะนั้นตัวสร้างสถานะต่างๆก็ไม่มีผลกับมังกรครับ เพราะฉะนั้นอย่างเอสปาดาที่ยิงเข้าไปแล้วติด dead ครับ damage ก็จะเลยขึ้น damage ขึ้นแน่นอนนะ อันนี้ผมก็จะเป็นสไตล์เดิมนะฮะ ก็ส่วนมากเนี่ยผมก็จะกด skill ของ เนี่ยครับ เจน เพราะมันเป็น skill โจมตีเดียวหมดเลย ช่วงแรกยังไม่ต้อง buff ก็ได้ครับลูดี้ไม่ต้อง buff ก็ได้ยิ่งนาโรนเนี่ยไม่ต้อง buff เลยครับเพราะไม่มีผล เพราะมันกัน Physical Attack ครับเพราะว่ามังกรโจมตีเป็น Magic Attack แต่อย่างลูดี้เนี่ยเราใช้ skill โจมตีเดี่ยวได้ครับ แล้วก็ sniper ผมก็จะเอามายิง คือทีมนี้ไม่ไม่หวังอะไรแล้วครับ กัน stun ก็ไม่มี ถ้าได้ซิกมายืนก็สองทีมพอดีเนาะ แต่ปัญหาคือเปิดไม่ได้นั่นเองครับ ต่อไปก็ปล่อย auto แล้วฮะ ผมขี้เกียจดูละ เนี่ยเวลิก้ามึนไปก็ดีครับ จะได้ไม่ออก skill หมู่ นั่นพูดถึง sniper มันก็ยิงเลย skill หมู่มันเบาอะครับ มันก็ไม่ไม่น่าใช้ โอเค ลูดี้สร้างเกาะนะฮะ เมื่อลูดี้ buff ตัวเองนะครับ ลูดี้จะไม่มึนครับ ก็สามารถยืน take damage ต่อไปได้ฮะ เวลิก้าอย่าเพิ่งตายนะ เพราะว่าถ้านางตายเนี่ย เราจะโดนหนักขึ้นทั้งทีมเลยนะ อืม อ๋อ sniper มึนอยู่ เพราะฉะนั้น นโลนต่อยเข้าไปเถอะ อืม กลัวลูดี้มึนจัง โอเค ไม่มึน โอเค buff ตัวเองไป เนี่ยฮะ อย่างที่บอก skill เมื่อกี้นี้มันออก damage พันเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็เรายืนอยู่แถวหลังได้ Attack เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็แรงอยู่ครับ นี่ก็ตีไม่สนเกาะเมื่อกี้นี้ เนี่ยพอ buff หายตัวหมดก็เรียบร้อยครับ ได้เวลานอนพอดีฮะ เพราะมังกรมันก็จะตีแรงขึ้นพอดี ดูดีก็ทนได้สักสองปึกฮะ เรียบร้อยครับ จบการตีมังกรรอบนี้ครับ ผมทำ damage ไปได้ แปดหมื่นหกพัน ครับ ด้วยตัวละครกากๆของผม เพิ่งเล่นใหม่ เนี่ยก็ทำได้แค่นี้ครับ เราก็ต้องรอเพื่อนมาตีครับ แต่ถ้าเกิดว่า อ่า มังกรเนี่ยมีเวลาทั้งหมด สาม ชั่วโมงนะครับ ในการเข้าตีแต่ละตัวเนี่ยครับ เอ๊ะ อ้าว อ๋อ เมื่อกี้เพื่อนเราตีตายไปแล้วแน่เลย ใช่ครับ เนี่ยครับ เมื่อ เมื่อเพื่อนเราตีไปเนี่ย เพื่อนผมล่อไป สองแสนฝ่า เนี่ยครับ เมื่อเราตีตายเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเข้ามากี่คนก็ตามเนี่ย ทุกคนจะได้รับรางวัลนะฮะ เนี่ยครับ ให้เรามากด collect ตรงนี้ รับรางวัลไป มันก็จะบอกว่า โอเค รางวัลคุณคือ damage เป็นอันดับสองนะ คุณก็จะได้รางวัลไป นี่กลับบ้านไปนอนกอด กอดกล่องไป อันนี้ก็ผมก็ไปเข้าไปตีมังกรของเพื่อนมา อันนี้ผมก็ damage ผมเป็นอันดับหนึ่ง อันนี้ก็ได้รับรางวัลมาเป็นนี่ รางวัลเป็น damage อันดับหนึ่งนะครับ ก็เนี่ยฮะมังกรเลเวลสองเลือดมันจะน้อย ยิ่งเลเวลต่ำเลือดมันจะยิ่งน้อยครับ เราก็ยิ่งฆ่ามันง่ายขึ้น เนี่ยนะเมื่อเรารับกล่องเรียบร้อยแล้ว มันจะไปอยู่ในนี้ครับ ใน mailbox ของเรา อยู่ในช่อง ticket เนี่ยนะฮะ เนี่ยครับ แล้วก็มาเปิดดูกันรางวัลในกล่องจะมีอะไร นี่ฮะ จะเป็น Dragon Scale หรือว่าเป็น Dragon Horn แล้วก็จะออกมีโอกาสออกเป็นอาวุธ หรือเกราะห้าดาวแบบนี้ครับ สี่ดาว ห้าดาว หกดาว มีโอกาสออกหมดครับ หกดาวมีไหม น่าจะมีนะ มันก็ออกหมดทุกอย่างครับ แต่ที่ได้บ่อยๆก็สี่ดาว ห้าดาวนะครับ จะได้มาบ่อยๆ อย่างเงี้ยเราก็ได้มาเออโอเค ก็เก็บไว้เตรียมตีบวกไว้ไปทำหกดาว โอเค นี่นะฮะสำหรับการตีมังกรคร่าวๆเนี่ยฮะ ถ้าเกิดว่าเพลินขยันเนี่ยเราก็ไล่ดูไป เอ้ย ตัวไหนน่าตี มีเพื่อนเราเข้ากันเยอะละ เออ โอเค โอเค น่าตี น่าตี อ่ะ เราก็ตีได้ฮะ ไม่มีปัญหา ซึ่งการที่มีคนตีเยอะๆแล้วเนี่ย ก็เป็นการการันตีอย่างหนึ่งครับว่ามันตายแน่นอน คนเข้ากันเยอะแล้ว เนี่ยนะฮะ ดู ดูจากหน้าตาแล้วเนี่ย คนแรกตีไปแล้ว สองแสนห้า โอเค อีกสองคนเข้าไปเนี่ยไม่น่าจะเหลือละ ถ้าเราเข้าตามไปตอนนี้เราก็ได้รางวัลเข้าตีแน่นอนฮะ ถ้าเกิดว่าคุณอยาก อยากได้รางวัลนะครับ ก็เข้าเข้าไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำ damage ได้น้อยละ แต่ว่าอยากได้รางวัลเข้าตี คุณก็ลดตัวละครลงครับ ให้เข้าไปตายเร็วๆครับ อย่ายืนถึกมาก เพื่อให้มันจบรอบเร็วๆ จะได้ไปตีตัวต่อไป ซึ่งเทคนิคนี้ผมก็ยัง ยังไม่ทำนะครับ เพราะว่าผมอยาก อยากได้รางวัลนะ ก็อยาก อยากตี อยากดูความสามารถตัวเองด้วย เพิ่งหัดเล่นฮะ ขออะไรให้มันภาคภูมิใจบ้าง โอเคครับ สำหรับการตีมังกรวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เดี๋ยวมีความรู้ใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ